สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงถ้าเปรียบเทียบสกุลยศเจ้าฟ้าและพระองค์เจ้านั้นต่างกันอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ หลายคนเมื่อได้ยินพระนามเชื้อพระวงศ์ของไทยแล้ว คงมีข้อสงสัยกันบ้างว่าสกุลยศเจ้าฟ้าและพระองค์เจ้าแตกต่างกันอย่างไร เรื่องนี้ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทร์สร้างสุข และธงชัยลิขิตพรสวรรค์สองผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ เคยให้คำตอบเรื่องสกุลยศเจ้านายไว้ในกิจกรรมสโมสรศิลปวัฒนธรรมเสวนา ธรรมเนียมราชตระกูลในกรุงสยามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสองได้อธิบายให้พอเห็นภาพว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องต่างๆเกี่ยวกับสยามไว้มาก เป็นประโยชน์กับผู้สนใจศึกษาสังคม การเมือง ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมยุคกรุงรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะพระราชนิพนธ์เรื่องธรรมเนียมราชตระกูลในกรุงสยาม ที่ทรงอธิบายลักษณะของเจ้านายไว้อย่างละเอียด แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการศึกษาตำราโบราณและกฎมณเฑียรบาลที่ทรงศึกษาตั้งแต่ครั้งเมื่อยังทรงพระเยาว์ ธรรมเนียมเจ้านายกรุงรัตนโกสินทร์แตกต่างจากเจ้านายราชวงศ์อื่นอย่างเจ้านายฝ่ายเหนือ ที่ไม่ว่าจะสืบเชื้อสายมากี่รุ่นก็ยังคงรักษาความเป็นเจ้าไว้เสมอ ส่วนเจ้านายกรุงรัตนโกสินทร์ต่างออกไป คือเชื้อพระวงศ์ที่เป็นเจ้านายชั้นสุดท้ายคือหม่อมเจ้า ส่วนชั้นรองมาได้แก่หม่อมราชวงศ์ หม่อมหลวง แม้มีเชื้อสายเจ้า แต่ให้ถือว่าเป็นสามัญชน เจ้าฟ้าและพระองค์เจ้าต่างกันอย่างไร ศาสตราจารย์พิเศษธงทองอธิบายให้เข้าใจว่าสกุลยศก่อนว่าคือพระยศที่ได้มาตั้งแต่ประสูติ หากพระราชโอรสหรือพระราชธิดาประสูติแต่พระมารดาที่เป็นเจ้าจะได้พระยศชั้นเจ้าฟ้า พระยศชั้นเจ้าฟ้ายังแบ่งเป็นเจ้าฟ้าชั้นเอก เจ้าฟ้าชั้นโท ซึ่งแบ่งเช่นนี้จะพิจารณาจากพระยศของแม่ว่ามีสายสัมพันธ์อะไรกับพระมหากษัตริย์ หากเป็นลูกของพระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนๆ อาทิ สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ซึ่งทั้งสองพระองค์นี้ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตา พระราชโอรสหรือพระราชธิดาที่ประสูติจากแม่ที่เป็นลูกของพระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนๆ ก็จะจัดอยู่ในชั้นเจ้าฟ้าชั้นเอก ชาววังจะขานพระนามว่าทูลกระหม่อมชายหรือทูลกระหม่อมหญิง เช่น สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าสุทธาทิพรัตน์ กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าพหุรัตน์มณีมัย กรมพระเทพนารีรัตน์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าศิริราชกุฏภัณฑ์ หากแม่เป็นหลานของพระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนๆ เช่น พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าสวภาคนารีรัตน์ พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีราช พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมขุนสุทธาสินีนาถ ซึ่งทั้งสามพระองค์ทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชโอรสหรือพระราชธิดาที่ประสูติจากแม่ที่เป็นหลานของพระมหากษัตริย์รัชกาลก่อนๆ ก็จัดอยู่ในเจ้าฟ้าชั้นโท ชาววังจะขานพระนามว่าสมเด็จชายหรือสมเด็จหญิง เช่น สมเด็จเจ้าฟ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคลพิพัฒน์พร กรมหลวงลพบุรีราเมศวร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจันทราสรัสวาทกรมขุนพิจิตรเจตจันทร์ นอกจากนี้หากพระราชโอรสหรือพระราชธิดาประสูติแต่เจ้าจอมมารดาหรือสามัญชน ก็จะได้รับพระยศชั้นพระองค์เจ้า เช่น พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรประพันธ์รำไพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภา พระราชธิดาในรัชกาลที่ห้าประสูติแต่เจ้าจอมมารดาอ่อน พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประภาพันธ์พิไล พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประไพพรรณพิลาส พระราชธิดาแฝดในรัชกาลที่ห้าประสูติแต่เจ้าจอมมารดาพร้อม อย่างไรก็ตาม พระองค์เจ้าก็ยังมีอีกหลายแบบ ที่ว่ามาเป็นการกล่าวถึงโดยกว้างเท่านั้น เพราะยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมาก และยังสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามพระบรมราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์แต่ละรัชกาล